เอาเดี๋ยวเปิดไฟก่อนเดี๋ยวเปิดไฟก่อนฟลุ๊ปอ่าครั้งแรกนะครับของผู้ใช้ดาบที่เก่งที่สุดและเจงในที่เก่งที่สุดนะครับโดยที่ดาบเริ่มก่อนครับ
ไม่ใช่มาเล่นดาบอยู่กับผมนะ
เออเอาจ้ะก็เป็นสองคนในร้านนี่แหละ
ไม่ใช่ว่ามึงเล่นเจ็คไนท์
ถือว่า ถือว่าเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันนะครับสองคนนี้
อะไร
เพื่อไม่ให้มันเงียบเดี๋ยวเราจะเปิดช่องคุณภาพนะครับช่อง P B Card Games เป็นเสียงซาวด์แทร็กไว้ด้วยนะครับ
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
เอาโฆษณา <laughs> เล่นไปเลยเล่นไปเลย
Draw จบเทิร์น
เอ้า ขอหนึ่งคิวนะครับ รอ
เดี๋ยวจะได้ไม่เหงานะครับได้ไม่เหงา
ผมเปิดเพลงดีกว่า
ไม่ได้เดี๋ยวเรามาเรียกสิครับอันนี้ผมไม่ฟ้องครับ
โอ้
เดี๋ยวได้ด่าไม่ลงเลยเลยเหรอ
ชาร์จแอนด์รอ
ไม่มีอะไรเลยตรงนี้เน่าที่ไหนเล่นที่อะไรไม่ได้
เอา เอฟ ที เค แม่อะไรปะนี้
อุ้ย
เอาแล้วตายเลยรออะไรอ่ะ
จะสองเกตครับหาจากไหน
ว่าดากอนชวายที่เราจะพูดเนี่ยเป็นดากอนชวายแท้นะ
อื
ไม่ใช่ดากอนชวายที่ว่าเป็น
ม
meta ในภาคสามนะครับ
อันนี้เป็น
ร่างนี้ใน เอส เอส ครับผม หน้ากล่องหน้ากล่อง
แพ้แล้วครับ
อุ้ย รีบจังคอฟ
รีบครับรีบ
อืม ขอ
อ่านี่ตัวรถคอร์สนะครับตัวรถคอร์ส
อ่า คอไปช่องกลาง สกิลชี้ เปิดสามหามอนเตอร์เข้าโซหนึ่ง สอง สาม สกิลเห็นเข้าโซได้จั่ว
ซึ่งแน่นอนครับว่า
รีบ อ่า สกิลลดคอร์สนะ หนึ่งใบเข้าโซ
เฮ้ยในดรอปจะมีตัวอะไรบ้างครับแจ็คไนท์ดันเจียน
อุ้ย
เช็คดรอปหน่อยนะครับ
เชิญเลยครับ
ว้าแจ็คไนท์โอเวอร์เทิร์น
อืม อ้าว แบทเทิลแล้วครับ หนึ่งคลี
รับครับตัดเฟสครับ
ตัดเฟสเลยเหรอ
อยู่ไหนวะอ๋อนี่
อ้าว final phase ไหม
ไฟนอลครับ สกิล
วาย
อ่ะหนึ่งใบเข้าโซ
ตายเดียว
สกิลครับ เจ็บหนึ่ง หยิบขึ้นมือ ผ่านผ่าน
skill ของตัวดาโกอาร์นะครับใช่ไหม
ใช่แล้ว ถ้าเข้าโซจากดรอปหยิบการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือและจ่ายหนึ่งไลท์
เข้าจัว ชาร์จจัว ใส่ครับ
โอเวอร์เทิร์นครับ
<laughs>
เข้าเลยครับ
บ้านสาม
ก่อนครับ
ได้ไหมได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
ได้ได้ ขอแค่มีฮีโร่อยู่ก็ได้ละ
อุ้ยตายไว้คือ
อุ้ย
ขึ้นมือเขาเกตลงดอก แบทครับสี่ข้าง
โซกาดครับ
เข้าไหมเข้าใช่ไหมผ่าน
ก่อนก่อนผ่านก่อน final skill ไปนี้
อ่า
จาก soul ลงทับจากมือ อันนี้ลด cost อ่า skill เห็นเข้า soul ได้จั่ว
เช็คเรตติ้งครับ
skill เช็ค top deck เอาขึ้นมือ เริ่ม turn จั่ว
ผ่าน
เอาวิดีโอนะครับลงสดนะครับนานๆได้เห็นทีนะครับ
มหาเวทผมไม่โดนยกเลิกนะครับ
ครับผมชาร์จจั่ว อุ้ย over turn ไปแล้วด้วย ได้ครับ Star Believer ถอดหนึ่ง soul บวกหนึ่ง life จั่วการ์ดสองใบ
อืม
อืม อันนี้เข้า soul จาก drop ไม่มีอะไร อันนี้ลด cost นะแล้วก็เห็นเข้า soul จวน
เด็กๆขอเจงในของเจ้าของร้านนะครับตอนนี้เจ้าของร้านให้คนที่เก่งกว่าลงคลิปก่อนนะครับ
พอครับพอครับ
อุ้ย
อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย skill ครับ ทิ้งมือหนึ่ง หาเครื่องป้องกันขึ้นมือ
อุ้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ของปีซึมดราก้อนแต่ว่าไม่เกี่ยวคือลงมาหาเครื่องป้องกันได้หมดเลยใช่ไหม
อ่าใช่เลย
อ่าตัดสามทีวิ่งโหดโอเค
โอ้เป็นไซส์ศูนย์เลยครับโอเคเลยถือว่าเขาเล่นจีเนียสมาก
ไล่ครับ ชาร์จ gauge หยิบ drop หนึ่งใบเข้า soul
ไป
มี penetrate แล้ว
อุ้ยเอาบีเดา แซกแซกแซก
จ่ายหนึ่ง gauge สวมใส่
ใส่ปืน
battle แล้ว
ไม่ได้มีนี่มัน
penetrate สี่ cri
วาย
<laughs>
กันครับหยิบไม่ได้ครับ
อุ้ย
กันได้เหรอ
ได้ได้มั้ง
เมื่อเมื่อเราอ๋อต้องถูกต้องพลังชีวิตถูกโจมตี
ไม่รู้โจมตี
บอกว่าเรา
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องรับไปเต็มเต็ม
ไม่ได้ไม่ได้ รับไปก่อนอ่าแล้วค่อยขุด
รับครับ เท่าไหร่นะเมื่อกี้
สี่สี่คีสี่คีอ่าหนึ่งคี หนึ่งครี เรดสี่ครี
กันครับ
final phase ครับ
แล้วไม่เอาเวลขึ้นมือเหรอ
ใช่ต้องมีวีรบุรุษ
อ๋อ
ไดโอ turn ไปแล้วแปะตี
อ้าวมาแล้วตัวนี้โอ้จะไปแล้วไม่จ่ายคอร์สใดๆและเอาการ์ดจากในสำรับมาได้เลยหนึ่งใบหลังจากนั้นสับกองการ์ดนะครับ
อ่ะ เอา Into the Future เข้า soul
อุ้ย
skill ครับ J Holder เจ็บหนึ่งหยิบขึ้นมือ สี่คลี
กันครับ
เอาโซครับ
Into the Future
ลุกแล้วจั่ว skill ครับ เจ็บหนึ่งหา item skill ใบนี้นะ ถูกถอดจาก soul
ทำไมได้จั่วจั่วจากอะไรอ่ะ
จั่วจาก Into the Future ครับ
เอา Into the Future นี่ได้จั่วด้วย
ได้จั่วด้วย
อ่าเดี๋ยวประสงค์ใช้ได้ครับ มีฟอยล์นะครับไปนี่มีฟอยล์นะครับ
ไม่ได้ใส่ทีครับ
อ่า
สี่คี
รับครับ
อ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์อ่ะ
อุ้ ย
ตาสองนะครับ ดาวขอเริ่มก่อนเริ่มได้ครับ
วิดาบไปเด็กตีไม่ใช่เหรอครับ ทำไมขอเริ่มก่อนนะ
เดี๋ยวตายครับเดี๋ยวตาย
เดี๋ยวโดน overturn ครับ ไม่ไม่ตาย
อ๋อ
เดี๋ยวนิ่งเลยครับ
ก็ใช้ผู้ถูกเลือกเอาสิครับ
วาย
ไม่เป็นไรผมไม่ผู้ถูกเลือกได้
เว้ย
อุ้ยปิดสามครั้งไม่เก่งเกินไปเลย
พี่ทีมครับพี่ทีมพี่เอกพี่เอกปิดได้สามครั้งนะครับ
เราตกลงเขาชื่อพี่ทีมพี่เอกครับ
เขาจะมีสองชื่อครับชื่อในวงการ
อุ้ยพีบีการ์ดเกม
อุ้ยพีบีกาเกมเด้งครับอุ้ย
<laughs>
ไม่เล่นกันนะครับ จะสัก
อืมมือสุดยอดใช้ได้เลยแฮะ
เป็นมือเข้าเกตเลยเหรอ
ว้าว
พี่ครับไม่ต้องโชว์ด้วยเหรอ โอ้ย
อ้าวเออโอเคเขาทำแล้ว
ปั๊บ
อุ้ย
ปั๊บ ปั๊บอุ้ยสุดยอดไปเลยครับ
เดี๋ยวนะ เล่นดาบทำไมใส่มือลิงครับ
<laughs>
เรื่องของผมใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคครับ
เอาอีดอฟเกตจู จัวดาบสักเล่มนี้เย็ดแม่ง
อุ้ยเดี๋ยวติดเหลือง
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้นี่ต้องจ่ายคอใช่ไหมพอพอสวย
ทิ้งมือครับ
อุ้ย เอาไปดอ
เกตจัว
มือเขาปอกจังอะ
ยิงการ์ดนะยิงการ์ดยิงจั่วสองนะครับ
วาย
วาย
อุ้ย ได้ฝ่ามือแล้วสิ
มาแล้วคอมโบลูปดาบ
จัวครับซับ
แบทเทิลแล้วเหรอ
อันนี้เป็นเข้าแบทใช่ไหมลูกอ่าเดี๋ยวเขาสงสัยครับอยู่ๆสวมนะครับ
เข้าแบทครับ
หมดแล้ว
ใส่ริเวอร์ไหม ไม่เอาเก็บไว้กันเนี่ย
อุ้ยแสดงว่ามีกันแล้วหนึ่งใบ
สองที่ ผ่านครับ
ผ่านแน่นะ
ผ่านครับ
โอเคครับ เริ่มเทิร์นจั่ว
<laughs>
ชาร์จจั่ว อืม
อืม
สำหรับใครที่อยากจะดูวิเคราะห์ดาบนะครับ ช่องเราทำมาแล้วนะครับ
อ่า skill ดาบจ่ายสอง gauge ทิ้งมันจากบนมือ
ทำไมดาบคนนี้เล่นไม่เหมือนที่วิเคราะห์ไปเลยครับอุ้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ย เวนแล้วไง
ใส่สีครับผมรู้
เอาแจ็คไนท์ขึ้นมือครับ
ใส่สามก็ได้นะครับ
ผมใส่สามครับ อุ้ย
ไม่ได้ครับ
อุ้ย
ไม่ได้ครับเพราะเจอก็ประกาศยอมแพ้แล้วขี้เกียจเล่น
เว้นแล้ว เอาใบนี้ขึ้นมือ อืม
ฟอยนะครับฟอยนะครับ
ดอกคุณภาพครับอยากได้ฟอยล์เขียวครับ
มีสนใจนะครับทักมาได้
ใช่ครับบริจาคครับเมื่อกี้
<laughs>
อ่ะคอครับบัดดี้คอใจกี่ อืมอดาบเข้าโซ
เน่าในจังเลยครับมือ
มือโคตรเน่าเลยครับ
เอานะมีเวทเซตมีดาบเลวันทินสองอันก็โอเคแล้ว
คอครับ skill ชี้เปิดสามเอา monster เข้า soul อุ๊ย สุดยอดไปเลยครับ
ได้ Impact Mon นะ Impact Mon เข้าโซไปนะครับ
อ่าตัวนี้ก็ได้
ดมมวยหน่อยครับ จะได้มีเกมสาม
ได้ครับชาร์จเกต
อะไรก็โซดี
เอาการ์ดหนึ่งใบเข้า soul skill ครับเจ็บหนึ่ง
อุ้ยเจ็บหนึ่งขึ้นมือ
หยิบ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 
อุ้ย
skill ของดาโกอาร์มนะครับหยิบนะครับแล้วมีเข้าใช่ไหมครับอ่านะครับดาโกอาร์ม
ใช่ครับ
ตอนนี้เขายังไม่มีเขายังไม่มีเกรดครับ
พอครับ จะคอร์ดไหนแล้ว
เอาเลยครับ
คอร์ดไหนครับ battle ครับตีสามคี
ใส่ครับความยาวเป็นศูนย์
โอเคอ่ากด X ตัด phase ไหมไม่ตัดใช่ไหม
เดี๋ยวนะคิดก่อนคิดก่อน มีอะไรบ้าง
<laughs>
มาดูก่อน
มินี่มินี่แล้วก็มินี่ โอเคครับ อ่า final เนาะ skill
ไปนอก
กดของตัวนี้เปิดสามลงชี้ตัวเอง อ่าอุ๊ย คิดหนัก อืม เอานี้เข้าสู่ ผ่านแล้วครับ
อันนี้ทำอะไรได้ครับ
วันนี้ อ่าบวก สามพัน บวกคีได้ penetrate ครับ
โอเค
เทคคอร์ดไนท์
รีบที่ไหนมือ โซเท่าไหร่ครับ
โซห้าใบครับห้าใบหกชีวิต
อ๋อ ลืมเปลี่ยนไซส์บอร์ดนี่หว่ากู
<laughs>
ลืมใช้ไปเลย อืมหนึ่งใบ ปิดเลยดีปิดได้ไหมวะ
อุ้ยปิดเลยเหรอ
ปิดได้ไหมวะ
เฮ้ยปิดเลยจริงดิ
ปิดไม่ได้
เฮ้ย
ใบเก้า
ครั้งแรกของร้านนะครับสองคนนี้เจอกันนะครับโดยที่ใช้เบอร์นี้นะครับ
อืม
คุณคลิปนึงให้ครับคุณคลิปนิดนึงครับอย่ารีบนะครับคนดูคลิปอย่ารีบครับ
ครินช์
แสกจั่ว
อุ้ยเซ็กซาเวต
เออทดแสกแล้ว เกือบหัวเลย แบท
แบทแล้ว
ตีครับ
อุ้ยตีเข้าด้วย
เข้าว่าหมื่นหนึ่ง
อ่าโซกะไปนี่ก่อน
ตี
อืมโซกะ
ตี
โซกะ
ผ่านเลยครับหมื่นสุดยอดไป
อื
อืม
เลยหมื่นสุดยอด
ม
จัว
ไปเลยครับ
อืมไม่ต่างกันช้าจัว ขอเป็นเกต ได้อยู่ได้อยู่ อืม
ลงสลับข้างเลยครับ
คอครับชี้ เปิดสามเอา monster หนึ่งใบเข้า soul อุ้ย
อุ้ย Into the future
ไม่ใบนี้
มันมาครับ monster ใช่ไหม
ใช่
เราเป็น monster นะครับ
อืม
อุ้ยลืมไปต้องเอามาก็นี่ครับ
อืม ขอโทษนะครับ ใบนี้สี่คิ
สี่คีเลยเลย
ใช่แล้ว
ใส่ครับ
อืม ไม่ไม่ตัดเฟส
ไม่ทัน
อ๋อเกตเดียว อาร์ สอง หนึ่ง ไฟนอล
ชาร์จจัว
ตอนชาร์จจัวเลย เคาน์เตอร์ สกิลเมดีลง หนึ่งใบเข้าสู่
skill ของเมเดนะครับ อ่าเขาบอกแล้วนะครับเมื่อกี้
อ่าคอมากลาง
อืม
ช่องเต็มครับลง
ประกาศ over turn ได้พูดง่ายๆนะครับ เอ้ยแต่โอยังไม่อ่าฝั่งฝั่งนี้ยังไม่ประกาศ over turn ใช่ไหมฮะ
โอเวอร์ไปแล้ว
โอเวอร์คิวไปแล้ว ได้พาเวทเมื่อกี้
ยัง
อ๋อได้ตัวได้อันเดียวนี่ใช่ไหมอ๋อ
ได้สามเอ็ดครับ
อืม
โอเคโอเค
อืม มีใบเวทไหม
ไม่มี
ไม่มีอ่ะแต่งเกียร์จัวสอง เอาไปเลย
หนึ่งสอง
อุ้ย
วันนี้มาครับจ่ายอาจจะ over turn overkill ไหมไม่มีเนาะ
แอทแทกเฟส แบทครับ
แบทเลยครับ
เอาโคแบทแล้วเรียกว่า
เออ
ตี
โซกะ
ตี
อืม จัว อุ้ย ชาร์จจัว จบละ อ่า พอไปช่องกลาง โอเวอร์ไซส์ สองขี ผ่านละ
นานี้
หลุดครับหลุด
<laughs> นานี้
ลงไปสองใบตั้งแต่เทิร์นแรกก็ไม่ไหวนะครับ
อืม
<laughs>
เหมือนไม่ทันวะ
มือถือว่ายังหลุดทั้งคู่นะครับยังหลุดทั้งคู่
ใบนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปเล่น combo กับ ซาเวดนะ จะคุ้มที่สุดเพราะว่าซาเวดมันจะ มันจะเรียกมาถูกไหมอ่าซาเวดจะเรียก จะเรียกดาบมาทำให้ จากดอกทำให้การใส่ดาบเนี่ยดูไม่ใช่เป็นการเสียของเท่าไหร่ตอนแรกเนี่ยพี่ก็ไม่เข้าใจ
ดูซิเขาเกลือมาหลายทีแล้วฝั่งดาบจะมีอะไรบ้างครับว่าเกลือมาหลายทีแล้ว
กับซาเวดเนี่ยก็
อุ้ย
แล้วก็ใบเวทอีกสักใบนะครับใบสุดท้ายที่เป็นเวทของ
แอฟเฟกครับ
ก็
ทิ
โอ้โห
มหาเวทไวทัศน์ ถามว่า
ต้องทิ้งจากค่าคออยู่ดีใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ก็คือใบตัดเฟส
ตีครับ
อุ้ยเจ็บจังเลยสองที่
สองที่
ถือว่าเป็นของจำเป็นนะ
สองที่ชาร์จที่
เพราะว่าดาบเนี่ยคือ
ตัดเฟส
ผ่านครับ
ไม่ใช่ดาบก็บอกว่า
ทำไมไม่
รอครับอุ้ย charge and draw ครับอืม ได้เอา Dragon Arms หนึ่งใบชาร์จกิจหรือหนึ่งดอก
เอาเข้าเกตได้ไหมครับ
ใช่ครับ
มันก็ค่อนข้างจะเปลืองนะครับใบนี้ใบเดียวก็จบไป
Dragon Arms
อุ้ยตีระเบิด
ใช่แล้ว
ประโยชน์นะครับแล้วก็ ทั้งเคออสทั้งไรก็กลัวเป็นอย่างยิ่งสำหรับใบนี้แล้วก็ที่สำคัญ ตีมาเทิร์นมาให้ด้วยนะ
แบทเทิลครับ โจมตี
กันหยิบ
อะไรกันครับเนี่ย
แล้วก็ทีนี้เรามาดูใบสำคัญนะครับใบ
จบ turn ครับ
ของเราของวันนี้จะเป็นแพ็คอ่า
จั่ว
พอแล้วครับพอแล้ว
อันนี้ไม่ต้องสวมไม่ต้องจ่ายค่าคอนะครับ
แรกเฟสครับ
ลานีกันบ้างก็ได้
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวต้องนับก่อนครับวิชาตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดาบเอาแล้ว
กี่ใบครับ สมใหม่เป็นสิบ มีไหมมีอยู่แล้ว
มีไหมมีไหมสิบโอ้วิชาสิบดาบ โอ้มาแล้วมาแล้ว top form เลย เอาเรียงเรียงไม่ถูกเลยครับ
ตีครับเพนเทสองที
ตายครับ
<laughs> อ้าวหนึ่งเท่า อ่ะตาตัดสินนะครับดาบเริ่มก่อนครับผม
จะเริ่มก่อนทุกเกมไม่ได้นะครับ
<laughs>
ขอกูบอดก่อนครับ ผมก็ยังไม่รู้ผมจะตายไหม Draw
อุ้ย
มาเป็นแพ็คนะครับมาเป็นแพ็คอ่าถ้าไม่สวมไม่จ่ายค่าคอร์สนะครับ
บัดดี้ควิป
บัดดี้ควิป ครับ
อ๋อโอเค
อืม ชีวิตปีว่าใส่อะไรดี โอเวอร์คิวเลวันทินครับ
ของฝั่งไหนครับ ตัวนี้นะตัวนี้นะ
คิดก่อนขอคิดก่อนขอข้อทิ้งก่อน อ่า
เขาเขาที่ทิ้งเหมือนกันใช่ไหม
ทิ้งเหมือนกัน
โอเค อ้าวปุ๊บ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 
ชาร์จอะไรวะ
เวทห้าใบครับ
เดี๋ยวช่วย
อุ้ย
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 อุ้ยได้สองเล่ม
อุ้ย อืม อื
แอทเฟครับ
มครับผม้
โอ วะ
หนึ่งขี
รับครับ
สองและเกตจัวครับ
เริ่มเป็นจั่ว
หนัก
อืม
โคตรหนักถ้าเริ่มคนสอง เริ่มลองนับไปแล้ว
ชาร์จจั่ว อุ้ยได้อยู่
เริ่มคนสองก็นับไปได้
<laughs> เอาล่ะ
คอครับทำอะไรไหม
ไม่ทำครับเอาเลย
คอครับคอร์ดไนท์ ได้จั่ว ใบนี้มี double attack บวกสี่พัน
อู้
สตาร์เบลิเวอร์ครับถอด soul บวก life จั่วสอง
อ่าตัดเวนะครับ
อ่าแต่แต่ได้ถอดนะ
นะ
อ่า skill skill
พอคอ อ่าเป็น
เจ็บหนึ่ง
อ๋อคือค่าคอร์สเป็นการถอดอยู่ดีใช่ไหม
ใช่
แค่ไม่ได้สองจั่วเนาะ ไม่ได้ไรไม่ได้สองจั่ว
อู
อ๋อไม่ไม่ต้องสับครับหาแจ็คไนท์ต่อเลย
้
ทิ้งจากมือใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
อุ้ย
หัวเชิดครับหัวเชิด อ๋อดับแล้วคลิปเราเอาเร็วเลย
คอครับ คอใบนี้ชี้ skill เปิดมอน
เอา
อย่าง
เปิดสามใบเอา
เร็วเลย
สองสามเวฟอย่างต่ำนะครับเพราะว่าดาบมันก็มี
มันเข้าสู่
double ใช่ไหม
อุ้ย
อุ้ย
มี double แล้วตัวนี้
เราก็อยากให้ double มาแล้วถ้าเกิดว่าเรา
คอร์ดไนท์ครับ
ตัวดาบที่ว่า
ถอดครับ
ลงครับ ลดคอร์ส
ค่อนข้างที่จะ ต้องบอกว่า จำเป็นนะเป็นใบที่จำเป็น
อุ้ยเบอร์แอค
อันนี้เข้าเข้าจาก drop ไม่เบิร์นเอ็ก
ที่เราจะทำเวทแล้วก็เอาชนะโดยการ
มันต้องเข้าจากสนามหรือ deck หรือมือ อ่าตัวนี้ตก
อ่า
drop ชาร์จสอง
ให้ life เพื่อเป็นศูนย์เนี่ยใบใบนี้จำเป็นมากนะครับ ก็ ถือว่าเป็นใบที่แปลกนิดนึงนะเพราะว่าใบนี้มีรูปซาเวทใช่ไหม แต่ว่าซาเวทมาทีหลังนะไอใบนี้มาก่อนก็เหมือนกับได้ใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพในช่วงแรกนะครับแล้วก็พอซาเวทมา
ได้ครับชาร์จ gauge
ตามรูปของมันเลยนะครับ
เอาเลยครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ
เอาหนึ่งใบเข้า soul
การวิเคราะห์
อุ้ย
มันยังเหลืออีกใบหนึ่งโอ้ยังไม่จบยังไม่จบเดี๋ยวเดี๋ยวเราย้อน
สาม cri ดีเข้า
เก้าครับไม่ตัดเฟสเอาเลย
เมตาเนี่ย
หนึ่ง cri ครับหนึ่ง cri ครับ
เดี๋ยวต้องขอโทษน้องๆด้วยนะ
อ่า skill
อีกใบหนึ่ง
พี่ครับมันหนึ่งที่จากอะไรเหรอครับ
<laughs>
อืม
มาเล่นเวลาเจอพวก
แปะครับ
ครับ
เปิดสามชี้ตัวเองหนึ่ง
ได้เบิร์ด
สอง
อย่าได้เบิร์ดแอกนะครับ
สามอุ๊ย
อุ้ย
อันนี้มันโม่เบิร์ดเอ็กก็ไม่ติด
อ๋อ
สองคลีครับ
ครับ คอร์สครับ
สกิล
ตัวนี้นะครับมาตัวใหม่ล่าสุดนะครับ Impact Impact Call
สกิล
อ๋อตีหนึ่งเลยเหรอครับเนี่ยทำไมผมไม่หาดาบไร้ชื่อให้เขา
อะไรชื่อ
เข้าโซครับ อ่า ตัวนี้ได้เบิลแอคแล้ว
อ้าวผมตายครับ
ได้เลยเหรอ
ตาย
ใช่ครับ สาม
รับครับ
สาม
รับ
อ้าว
อินทูเดอะฟิวเจอร์ครับ
first turn kill ครับผม
วัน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 
ตอนนี้
เออ one turn kill ไปนะครับโอเคจบไปเขามีอะไรครับในมือ โอเคไม่ใช้อะครับเมื่อกี้อ๋อเริ่ม turn แรก
เดี๋ยวเราเพิ่งเพียงสามรอบไปแล้ว